ขึ้นไปเลยวันนี้ มาแอวให้คุ้มเลยนะครับ วัดช้างรอบนะครับ สังเกตจะพอเอ่อตัว เอ่อช้างนะครับจะรอบ เอ่อ เจดีย์เลยนะครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย สังเกตนะครับนี่เนาะจะมีช้างรอบอยู่เจดีย์เลยเนาะอ่าตามมาเลยครับจะไปพอเนาะ อ่า รอบเลยอ่ะ ช้างจะรอบเจดีย์หมดเลยโอ้เป็นวัดช้างรอบแว่นจ้าเนาะ งามขนาดไปเนาะ เดินจ้าๆนะครับ โอ้ยงามงามขนาดเลย โอ้โหเป็นบุญตาที่ได้มาหอนเนาะอยู่นี่ก็จะเป็น ปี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 ไม่ได้มาพอมาซูมเลย โอ้โหงามมากมากเลยอ่ะพอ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 เลยเนาะ ช้างจะรอบหมดเลยรอบเจดีย์หมดเลย ก็เลยขนานนามว่าวัดช้างรอบนะครับ นี่มาพอด้านหน้าเลยเนาะ อันนี้ เป็นตัววัดเนาะ ตัววัด สร้างก็สูงอยู่นะนี่นะสูงสูง อืมจากพื้นดินนี่สูงสูงสูงมากเลย อืมถือว่ารวมรวมแล้วสวยงามที่สุดเลยอ่ะเอาวางตรงนั้นแหละครับ